สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนนะครับมื้อนี้ มาพอผมเหมือนเก่าครับเชฟต๊ะ Channel ครับพี่น้องครับมื้อนี้มาพี่น้องเชฟต๊ะพามากิน แกงเห็ดเฟือง นึ่งปลานิลลวกผักครับจิ้มแจ่วครับพี่น้องกับข้าวเหนียวจักหน่อยครับมื้อนี้ครับพี่น้องบรรยากาศตอนนี้บ่ <laughs> ลูกค้าว่าแต่ไปครับตอนนี้ก็ห้าทุ่มครับ สิบเอ็ดนาฬิกา ห้าทุ่มครับพี่น้องตอนนี้ห้าทุ่มครับ กินดึกๆครับว่าสิอัดแต่สองทุ่มสามทุ่มนะครับนี่เพิ่งได้ปิดร้านครับพี่น้องก็เลยเอ้า ห้าทุ่มก็อัดให้พี่น้องมื้อแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ไป กินก่อนไปอาบน้ำแล้วก็นอนครับมื้ออื่นเฮ็ดงานต่อก็ นี่ครับนึ่งปลานิลครับ โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้องเอามาเครื่องตัวครับอันนี้ จ้ำกับแจ่วด้วยครับ อย่างมันครับ ข้าวโพดอ่อน อืม แกงเห็ดเฟืองดอกใหญ่พี่น้อง อืม ครับอันนี้ยอดผักอีหลำนะครับพี่น้อง ปลูกอยู่หลังบ้านครับ ผักหลังบ้านมาเนี่ย อันนี้ซื้อตลาด นี่ครับ แกงเห็ดเฟืองพี่น้อง น้ำปลาแดกนัวๆครับหอมๆครับผมกินนำกันเด้อครับพี่น้องครับใครยังบ่ทันได้กินข้าวครับ อืม นี่จะเป็นดอกแคครับพี่น้องดอกแค อืม อืมพี่น้อง เนื้อปลานิลแน่นๆครับ อืม อันนี้แม่มักนะครับพอดีเลยครับ แซ่บนัวครับ อันนี้มักไว้น่าจะได้สองมื้อครับเข้าเครื่องพอดีครับ อย่างหอม นี่ครับ อืม ทั้งกินทั้งง่วงนอนครับพี่น้อง ง่วงนอนหลายกว่าครับ มาเด้อครับพี่น้องไผบ่ทันได้กินข้าวครับพี่น้อง แซ่บๆนำเซฟต๊ะเด้อครับผมนึ่งปลานิล กับแกงเห็ดเฟืองครับพี่น้องมื้อนี้ โอ้ อืม โอ้ เนื้อแน่นๆเลยพี่น้องเอ้ย ปลานิลนี่ ม่วนก็พี่น้องจ้ำแจ่ว อืม อันนี้แกงเห็ดแม่มันก็สิแกงใส่ผักติ้วเด้อครับเป็นส้มแทน น้ำมะขามแทนใบมะขามก็ได้ครับ พอดีผักผักติ้วปลูกไว้หลังบ้านมันโป่งงามครับพี่น้องก็เลยได้เก็บมาใส่น่าจะเป็นสูตรเพิ่นล่ะครับพี่น้อง เลาแกงแซ่บแซ่บครับนี่ อืม นี่ครับพี่น้องโอ้ ท้องปลานิลครับมันๆเลย ขออนุญาตจ้ำแจ่วเปรี้ยวๆเลยครับพี่น้อง อืม แซ่บครับโอ้อย่างมัน <laughs> เดี๋ยวสิมีก้างนิดหน่อยก้าง กินปลาต้องระวังก้างนะครับเนาะ เดี๋ยวมันสิปักคอ <laughs> ต้องระวังเป็นพิเศษเนาะ นะครับมาเด้อครับพี่น้องครับข้าวเหนียวเด้อครับผมมื้อนี้ จะค่ำนะครับหิวข้าวเนาะตอนนี้ <laughs> กินดึกๆห้าทุ่มโอ้ยนอนได้อีกบ่เนาะนี่ อืม เห็ดเฟือง อืม ดอกไง อืม กึดๆเลย กะหล่ำ อืม ผักอีหล่ำนี่ก็ย่างมันนะครับ อืม อืม ผมมักแกงเห็ดเฟืองนี่แหละครับผมว่า มันยำง่ายครับ นี่ แล้วก็หอมพร้อม อืม แซ่บครับพี่น้อง ดึกๆกินได้ส่ำนี้นะครับผม อยากสิกินหลายอยู่ครับแต่ว่าหากกินได้ส่ำนี้ <laughs> อิ่มแล้วครับพี่น้องเอ้ยแซ่บๆเด้อมื้อนี้ครับ หนึ่งปลานิ่นลวกผักจิ้มแจ่วแล้วก็แกงเห็ดเฟืองครับพี่น้อง กินบ่เบิดก็ไว้อุ่นกินมื้ออื่นก็ได้ครับข้าวเช้าก็ได้ครับประหยัดดีเนาะครับพี่น้องเนาะ แซ่บคือเก่าล่ะอุ่นก็ได้ ยังเหลืออยู่ ปลาก็เหลือ ผักก็เหลือ อุ่นกินมื้ออื่นพอดี พี่น้องสำหรับคลิปนี้เชฟต๊ะก็ขอลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้นะครับ มื้อนี้อิ่มแล้วครับพี่น้องกินได้ส่ำนี้แล้วครับ <laughs> จังไว้พ้อกับคลิปหน้าของเชฟต๊ะช่วงนี้ก็สิยุ่งแน่นะครับ แต่ก็ฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามก็แล้วครับผม ช่วงนี้ยากขายของครับ ขายของก็ดีดีครับพี่น้อง ลูกค้าหลายๆครับ เอาครับ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถูกหวยรวยเบอร์เก่าครับพี่น้อง เชฟต๊ะไปเด้อครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ